ลูกรัก จงกลับมาสู่ความรักของเราเถิด ความรักของพระบิดาบนสวรรค์ของลูกนั้น อบอุ่น เมตตา และมั่นคง ตรงกันข้าม ความรักประสามนุษย์นั้นไม่มั่นคง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีเราอยู่ในความรักนั้นด้วย และจริงๆแล้ว ต้องมีเราเป็นศูนย์กลางแห่งความรักประสามนุษย์ ด้วยวิธีนี้ ความรักประสามนุษย์จึงจะมั่นคง และมีพลังในเวลาที่ยากลำบาก และด้วยวิธีนี้ที่ความรักประสามนุษย์จะถูกทำให้ศักดิ์สิทธิ์ ความรักประสาโลกจะมีประโยชน์อันใด หากจะทำให้ลูกต้องสูญเสียมรดกในสวรรค์ วัยรุ่นไม่เข้าใจหรอกว่า การรักเรานั้นสำคัญเพียงใด เพื่อที่จะรักตนเอง และรักกันและกันอย่างแท้จริง โดยไม่เห็นแก่ตัวนั้น ต้องเรียนแบบอย่างจากพระบุตรของเรา จงปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง ชีวิตคือขบวนการของการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง สิ่งนี้เท่านั้นที่เราร้องขอจากลูก จงมองดูตนเองอย่างตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์ ด้วยความสุภาพ และยอมรับในความอ่อนแอต่างๆตามประสามนุษย์ จงนำความอ่อนแอเหล่านี้มาหาเรา ผู้เป็นพระบิดาสวรรค์ของลูก เพราะเราคือผู้ที่ทำให้คนอ่อนแอกลับเข้มแข็ง เราคือพละกำลังของลูก และเราได้แสดงให้ลูกเห็นหนทางแล้ว ด้วยตัวอย่างของพระบุตรของเรา นั่นคือความรัก